If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? Why are you my clarity? Why are you my clarity?
นะครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว แค่เปิดมากูก็เฟลแล้ว วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำนาย ดิน น้ำเนี่ยน้ำไอ้สัตว์พอไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ <coughs> ผมก็อยู่กับเกม Minecraft Pokemon นะครับ ชื่อเซิร์ฟ ชื่ออะไรวะ ก็เอาเถอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าจำไม่ได้แล้วกัน ชื่อเซิร์ฟชื่อจำไม่ได้ <laughs> นะ วันนี้เราจะไม่ทำอะไรกัน ก็ไม่รู้ ว่างๆว่างจริงๆว่างจริงๆโจโจแรปเอกแรปเอก นะผมนะ นั่นก็ผมเราจะมาเวลตัวไหนดี ไอตัวนี้ดีกว่า โอ้ยังไม่หายเลย ไม่สบายเนี่ย แต่อยากอัดไงเฮอร์มอย นี่ว่ายน้ำมันจะเร็วกว่า นี่ไฟเปล่าโถเวล22เจอเวล33เจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย เอ้ยไม่ได้แดก โอ้โหลดเข้าไปครับผม อุ้ยเจ็บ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 นี่ไงเวลขึ้นเลย นะครับผมจะมาทำอะไรกัน กอซึกอซึ <coughs> เจ็บคอ อุ้ยเวล17ตีได้แล้วไงก็ตายอยู่ดี แล้วผมก็ต้องขอโทษที่ห่างหายกันไม่นานนะเพราะว่า ไม่สบายจริงๆแล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้ นะ ตอนนี้ครับก็ได้ทำการสอยเกม ช่วงฤดูร้อนกันมาเรียบร้อยแล้วครับผมเพเดไอเฮียเออเดเฮีย อาบ็อกไปไหน นี่ต่อให้เลย โอ้โห <coughs> ดูจะไหวไหมเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะไหว ดูทรงแล้วน่าจะไหว ตีไม่ได้นะสิ ก็นะสิ กลัวโทษ นี่ตัวอีพิกของผมเลย อันนี้ผมเป็นสีขาวผมก็ไม่รู้กันว่ามันเป็นอะไรคอมกากหรือเปล่านี่ก็บอกหู อาจจะเป็นไปได้อี โอ้โหว่าคอมกากว่ะ น่าก็อย่าสนใจเอาแค่เล่นได้ก็โอเคแล้วผมอะ โอ้โหโอ้ยแหลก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  แต่ frame rate นี่ไม่ตกเลยนะ ขอไฟหน่อยแล้วกันเพื่อเก็บเวลตัวนี้ ไอ้นี่มันสุดยอดโหดมาก ตีแทบไม่เข้าเข้าแค่สอง ตีมา ตีมาตีกลับไม่โกงครับ ลืมบอกของในตัวโอ้โหอุ้ยแหลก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  โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โหแหลกเลย สุดยอดนะครับ นะโอเคของไอตัวผมก็มีเท่านี้นี่ของไอตัว ของดีทั้งนั้นนะ โอ้โธ นะใครอยากจะมาเล่นก็ใต้ล่าง description นะครับผม นะ ปิ้ว นะผมจะให้เว็บโหลด ตัวอะไรเว็บตัวเซิร์ฟไปให้นี่ไอ้นี่ขึ้นคีย์ได้นะ ทางนี้ดิลูกพ่อนี่ มิโนทอทอกระดอก น่าจับแต่กูไม่จับนี่ หันไอ้ตรง เวล20กว่าไฟเลยไหมไฟเลยไฟเลย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ซ่าซ่า เวลแค่50ทำเป็นซ่านี่ไง50แล้วก็ชนะได้เย้ นี่ก็มาบ่นเลยกูเนี่ย นะเป็นมอดตัวเกมนะ <coughs> มาเก็บเวลไอ้ตัวนี้ ให้ถึงเวล55กันเลยดีกว่าแล้วค่อยตัดคลิป บ้า บัเจ้าโจ๊กกันชัดๆบัเจ้าโจ๊ก อัดแม่งเลยบัเจ้าโจ๊กโอ้ สเก็ต นี่ดีกว่า แล้วผมก็ ไปดูสปาวทำให้กูแหลกกระติดเดียว นั่นก็ผมเราก็จะมาเก็บเวลไอตัวนี้ด้วยหรือเปล่าไอตัวนี้ขอทำเป็นคลิปหน้าดีกว่าแต่ตัวนี้ผมขอเป็นคลิปนี้เวล55ถ้ามีโอกาส ถ้าว่าเอ้ยถ้าเวลายังได้อยู่ก็ทำให้เวล60เลยเยี่ยม ค่าซอมบี้ ตัวทีครับไม่มีของอี เก็บเวลกันดีกว่า ก็ตามนี้เลย E V E L นี่ โอ้โหแหลกแหลกแหลก โอ้โห ที่มันแหลกมั่วสุม นี่เรา เจอกูเปล่าเจอกูเปล่ากูเก่งเว้ยนี่เก่งนัดเดียวจอด ทำไมมีตัวนั้นเล่น ทำไมต้องมีตัวน้ำเอ้ยมีตัวน้ำมาเล่นไหมไม่เล่นหรอก ชาบอก ชาบอก ตีกลับ ไม่โกงด้วย นี่เป็นไงเก่งปะเก่งปะนี่เลเวล13กูก็ไม่เว้น อัดอ้าวโดนอัดเองเหรอ อัดไปได้50 EXP เฮ้ยเวล2เวล38เว้ยมา มีการขออาหารให้เกิดขึ้นนะผมก็ไม่เอาอะผมเยอะ นะถ้าแหลกๆยังไงเลยหรือว่าไอจอเมนูเนี่ยเป็นสีขาวก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าคอมกากนะไม่เข้าใจ โอ้ นี่ มันทำอะไรวะท่านี้ แต่ใช้ไปแล้วอะ โอ้ย ทำไมตีไม่โดนเลยโอ้ยรำคาญจริงๆนี่ แม่ ไอสัตว์จบ นะ เฮ้ยเวล42เว้ยเวล42อัดเว้ยอัดเวล51เว้ย นี่อัดเปล่าไฟเปล่าน้องไฟเปล่า พี่เก่งอ่ะ มันกวาดไม่ได้เหรอ เฮ้ยเธอตีไม่ได้วะ โอ้ยโอ้ย มันตีไม่ได้หรอวะ เฮ้ยอย่าเสียชื่อดิ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย <coughs> ทำไมตีไม่เข้าเลยอ่ะ มันเก่งไปแล้วนะมันเก่งไปแล้ว เอาท่านี้ไปดิ อุ้ย เอ้ยไอ้นี่มันจะเก่งไว้ในตัว R-Box ตัวเนี้ย นี่เปลี่ยนโปเกมอน นี่เอาไอ้นี่มาเลยเผื่อแพ้เอ้ยเผื่อชนะแอร์แฮ นี่ตีไม่โดนด้วยเป็นไง อุ้ยปิวโอ้โหยมีแววชนะมีแววชนะ เอ้าเฮ้ยอีกแล้ว โอ้โหย เฮ้ยทำไมมันตีกันไม่ได้เลยวะ เฮ้ยอะไรวะ ไอสัตว์กลัวเหี้ยนี่ออกมาก็ได้มา โดนตีแต่เข้าแค่หนึ่ง เพอร์เฟกค่ะ แม่งกว่าจะตายได้อีดอก นี่ พื้นที่สปาว ไม่สามารถตีได้ <coughs> นะก็ตีไปเลย วันนี้คงจะตีได้แล้วนะ นี่บอกว่าตีไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงไม่ โอ้โห กูอายแป๊บ ไอ้เหี้ยนี่ยิ่งตีใครไม่ค่อยได้ด้วย เจริญค่ะ โอ้โห อัดกูทีกูจุกเลยนะเนี่ยมึง อัดกับ เฮ้ยนี่ อ้าวหาเรื่อง แป๊บนึง <laughs> โอ้โถ ใครแอบด่ากูไหมเนี่ย นะกลับสปาวกัน ภารกิจเราคืออะไรเวลตอนนั้นให้ได้เวล55โอเค เพราะมันน่าจะไม่มีโอกาสที่ทำให้เวล60แล้วในคลิปนี้55ก็พอแล้ว ถ้าใครอยากจะมาเล่นใครอยากจะมาเล่นมากวนกันก็ นะ ติดต่อได้เลยแล้วก็ให้เดี๋ยวก็ให้ใต้ล่างด้วย ใครสาวน้อยตกปลาเล่นขำๆ จัดแข่งโปเกมอนเวล1 ถึง 30วับซอมบี้ไม่เอา นี่ผมว่านี่มันน่าจะได้ อ่ะฮะเยี่ยม โอ้คีแบทไม่ใช่ไอเรื่องชิบะไม่รู้จำชื่อแต่ละตัวไม่ได้แล้วเลิกเล่นมามากกว่า 4-5 ปีโปเกมอนเนี่ย เห็นเขามี Minecraft Pokemon ก็เลยลองมาเล่นดูก็สนุกดีก็เลยเล่นไปแล้วก็เอามาอัดคลิป นะครับผม อัดแม่ง วิธีการเล่นพื้นฐานคงจะมีบอกนะแล้วคงจะรู้นะ สำหรับใครที่ชอบเล่นอ่ะ ใครไม่รู้จริงๆผมจะทำคลิปบอก ค <laughs> ลิปสอน นะ ว้าว เอาไอ้นี่ไปส่งฮอนคูไป นี่ฮอนคูกู ฮอนคูกูตีไปแล้วโอ้โหโดนตีมาเหมือนกันตอนนี้ดูเดือดมากครับฝ่ายน้ำเงินโอ้โหฝ่ายน้ำเงินได้ทำการชกไปแล้วครับหนึ่งรอบ ฝ่ายน้ำเงินได้ทำการชนะไป โถคนมันเก่งก็เงี้ย นะครับผม แหม ไม่รู้จะพูดอะไรดีคนมันเก่งก็เงี้ย หลงตัวเองโคตรๆเลย นี่น้องเสียจุยพี่จะโปรู้แล้วน้องเสียจุยฮะ น้องจะขึ้นเวลแล้วพี่จะโป นี่อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ก็จะไฟได้ ผมไม่ได้เอาท่านออกไปเลยวะแม่งโคตรพลาดเลยเฮ้ยไอตัวนั้น สุดยอดมากเลยค่ะ เฮ้ยไอเนี่ยเคยหมดบอลไปกับมัน5ลูกอะแม่งเอ้ย มาวันนี้มึงไฟกับกู กูไม่จับมึงแล้ว กูไม่จับมึงแล้วนี่ นี่แน่ อัดไป เปิดอันติโอ้โหโดน เปิดอันตินี่เป็นไงอันติกูโหดไหมอ่ะ <coughs> เจ็บเหมือนกัน ก็เจ็บอยู่นะ โอ้โธ่เวล52ก็เจ็บอยู่นะ มันก็เจ็บอยู่นะ มันคือท่าเลยไว้ท่าเฮียนี่ เราก็ไม่รู้เนาะ ก็คือท่าแล้วสรุป งงว่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเล่นในตัวนี้ด้วยถ้าอยู่ในโปเกมอนจริงๆอ่ะ จะเล่นแต่พวกโปเกมอนธรรมดาโปเกมอนป่าอะไรประมาณนี้ ไอ้นี่เห็นมันเฟี้ยวดีอ้าวมีการด่าเกิดขึ้นเราจะไม่ยุ่ง นะ เฮ้ย ผมต้องการไฟกับมึงเอาเปล่าเลือด17เนี่ยจะ ชนะมึงให้ได้ ไอตัวโคน เฮ้ยน่าเกลียดน่ากลัว อะไรกันเนี่ย ให้กูได้สู้มึงอะ เปิดอันติเลย นี่อันติกูโหดโอ้โห มันโหดกว่านี่เอาตัวนี้มาไฟ แต่มึงได้ตีก่อนวะฮะ ฮะ กูไอ้นี่ออกมาสู้แล้วมึงแพ้แน่นอน โอ้โห มันเลยกูที่จะแพ้ ตี อัดเอา โอ้กากมากไอ้ตัวนี้ไม่อยากจะเล่นเพราะงี้แหละ <coughs> มินิริว ตัวอะไรวะ นะก็ไม่รู้จักมากหรอกเพราะว่าเพิ่งมาเล่นได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเนี่ยประมาณ3วันเองก็ได้พวกนี้มาแล้วโอเคถือว่าแจ่มแจ้งดีนะ บ้า พระเจ้าชัดมาเล่นเนี่ย ผมว่านะเรามาทำอย่างเงี้ย ไปไฟตรงนี้ไหมแต่มันมีอาบอกเกียร์นะเด็ โอ้โหโอ้โห พี่ส่งเคราะห์ไอ้น้อง พี่ส่งเคราะห์ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่รู้จักกูตบกูยังลูกนี่ไง <coughs> นครได้กล่าวไว้ เวล45มา เวลเยอะๆเนี่ยเวลเยอะๆเนี่ยกูชอบ นี่ไงทีเดียวด้องขี้ เวล35เกิดต่อหน้าอยากได้บอลอ่ะก็เรื่องมึง นี่ นี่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  นี่ ไอ้เสียเสียเสีย ถ้ามึงของงี้ก็มึง เป็นแอดมินเลยดีกว่าไหมวะ โธ่ถ้าเราไม่เล่นด้วยตัวเองก็ไม่ใช่ player ดิใช่ไหม เวล35เวลเอ้ยเวล55เมื่อไหร่ก็ตัดคลิปนะ ตามสายอสายันเอ้ยสัญญาแอะแฮ นะครับ ชาบรักชาบัก ขอบอลหน่อย เป็นผมก็ไม่ให้หรอก นะ มันต้องเล่นด้วยตัวเองเว้ยพวกเกมแบบนี้มันจะสนุก นี่เป็นไงตบทีเดียวเท่านั้นแหละ ถึงกับเกิดใหม่ โอ้โหเหลือ2เอง ถ้า งั้นก็จะหมดแล้ว นี่ไง ไฟมันเตียนได้เวลยากกันจังวะ อือหือ นี่37โอเคพอได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะ นี่ นี่ เวล48ตัวเล็กแต่เวลเยอะนี่แหละเขาเรียกว่าเจ๊จิ๋วแต่แจ๋ว นี่จิ๋วแต่แจ๋วก็ตาย <coughs> นะเวล35เอ้ยเวล53นี่เล่นยากไหมยากมาก นะโอ้โหยากยากจริงๆ คือกูอยากจะสู้พวกมึงอะ ตีกันเร็วๆ แป๊ะนี่ก็ขอบอลไม่เลิกนี่ นี่ กูไฟกันต่อเลย เวล54นะครับผมโหจะถึงความจริงแล้ว นะ ใกล้ถึงความจริงแล้วครับที่เราต้องตัดคลิปแหมน่าเสียดาย แม่เสียดายจังเฮ้ย แต่อีกนานนะกว่ามันจะเสร็จแน่นอน โอ้ยเจ็บคอ อะไร 100% ของมันเราก็ไม่รู้นะ ผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยขออะไรจากใครยกเว้น มีคน อะไรวะเดอะ อะไรวะ แป๊บนึงนะ ขอให้โปเกมอนกับผมมาแล้วก็ทำให้ไอ้ตัวนี้พัฒนาร่าง นะใจดีสัสๆสุดยอด เนี่ยสังคมเกมเมอร์ นี่จะตบให้ถึงลูก เอาจริงๆถ้าเขามีเติมให้โดเนทไอ้พวกโปเกมอนนะผมเติมไปนานแล้ว ผมโดเนทเทพเลยพวก อ้าวโอ้แหลก frame rate ตกเป็นช่วงๆชาบอกชาบอกชาบอก นี่กูต้องใช้ท่าไอ้เชี่ยนี่จริงๆดิ <coughs> มันคือท่าเลยวะ ว่านะ ก็ไออีกตัวหนึ่งมาน่าจะดีกว่าไอ้ท่าเฮียนี่วะ <coughs> ก็โดนตบไปหนึ่งทีตบเกียน ตบได้เฉยเลย นะ โอ้โหถือว่าจัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดโอ้โหไม่ติดปาก นะครับผมไม่คิดถือว่าจัดว่าเด็ด เด็ดมากค่ะ นะ ก็ใกล้ถึงความจริงแล้ว <coughs> นะครับผมใครอยากจะเล่นนะก็ใต้ล่างลิงก์ description นะสามารถมาป่วนกันได้ นะ เซิร์ฟนี้บอกเลยว่า TPA หากันไม่ได้ เผื่อใครแบบเฮ้ย TPA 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 นั่นไม่ได้ แล้วผมก็จำไม่ได้ด้วยบ้านตัวเองอยู่ไหนก็ไม่สามารถพามาได้นอกจากจะหาเจอโดยแบบฟุกๆตบยังลูก บวกไปเยอะอยู่ไหนเวล40เฮ้ยจะขึ้นเวลแล้วเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเวล43แกงโปเกมอนนี่มันสนุกจริงๆอ่ะ เฮ้ย49 49จิ๋วแต่แจ๋วแล้วครับมึงจิ๋วแต่แจ๋ว49กูก็ไม่เว้น เบอร์32ก็ไม่เว้น โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคนะผมก็ ถ้าถึงเวลอันควรแล้วก็นะ <coughs> โอ้โหเสียงมึงนี่ จำได้แล้วภาคไหน ไอ้ภาคนี้ที่มันไปช่วย ไอ้ลูเกีย <laughs> ใช่เลยอย่างนี้มันใช่เลย นะก็ชอบดูเหมือนกันนะแต่ก่อนนะ นี่ นะผม ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูอีกผมก็จะมาถ่ายให้นะ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ชอบมากกดแชร์น่าติดตามกด subscribe นะครับผมนี่ข้างล่างด้านล่างนี้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบานแจ้ เจอเดี๋ยวไปเวลต่อแล้ว อี